นี้
อ่าแปด
มีแปด
อืม
สี่มีแน่นอนมั่นใจมากมีแปดมีสี่แน่นอน
มีแปดมีสี่แน่นอน
มั่นใจ
อืม
ต้องมาดูที่
มาก
สาธุ
สาธุ
ต้องแบบมามาถามด้วยตัวเองเลยนะ
เออ มามั่นใจไหม
มั่นใจมั่นใจ
เออมั่นใจ
ฟัง
มั่นใจ
เลข
เมื่อคืน
ว่ามีแปดแน่นอน
แปด
มีแปดแน่นอนมั่นใจว่ามีแปดแปด
อืมแปดอะไรเนาะ
ไม่เผื่อ
สี่เนี่ยคุณโจ้
ไม่เผื่อใจเลยเหรอ
ชอบ
อืม
ไม่เผื่อ ไม่เผื่อ พอจับแล้วได้ตัวเดียวแค่นี้เลย
แปดสี่สี่แปดอื
แปดสี่สี่แปดตัวเดียวเลย
โอ้โ
ม
มั่นใจมั่นใจมั่นใจ
หเพิ่มความมั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจ
อือหือ
มั่นใจเออ
บ้านพี่ประกอบอยู่ตรงไหน ถ้าถูกจะได้มาถูกถ้าผิดจะได้มา
มาถูก ไม่ถ้ามันมาสามตัวนี่สงสัยจะได้
มาเลยครับใครอยากมา
จะได้บ้านพร้อมที่ดินสงสัยจะได้บ้านพร้อมที่ดินนะนี่
อ่าบ้านหนองปลูบ้านหนองปลู อ่าสาธุเลยสาธุเลยสาธุ
เออ สงสัยอาจารย์ประกอบจะได้บ้านพร้อมที่ดิน
หนึ่งแปดสี่
สามตัว โอ
หนึ่งแปด้สี่เออ
สิ นี่วันนี้ทำบุญถวาย
ชุดเดียว
เออ
เทียนเนาะ
เม็ดเดียวครับ
เออ
วันนี้ชุดเดียวเม็ดเดียว
อืม
เม็ดเดียว
หนึ่งแปดสี่
เอาไปรวย
เอาไปรวยครับ เอาไปรวย
ผิดถูกอย่าด่าอย่าว่ากัน
เอาไปรวย
บุญส่วนนี้พบความสำเร็จกับ เอฟ ซี ทั่วไป วันนี้ได้มาถวายเทียนพรรษาก็ขออำนาจแห่งบุญกุศลดลบันดาลให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีโชคร่ำรวยเงินทองพบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ
สา ธุ เหมือนฝากมาให้ เออ
โอเคค่ะ
เออ
บรรยากาศที่วัดนะคะ
นี่เอาแตงโมมาให้ งวดนี้ได้กินแตงโมแน่นอน
เต็มคันรถค่ะ
เป็นคาราวานฮะ เดินทาง สิบวัดนะ ปีนี้จากเก้าบวกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่ง เป็นสิบ
วนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโร
อยู่เย็นเป็นสุข มีชื่อเสียงโด่งดัง บอกหวยรวยเบอร์ให้ถูกหลายๆงวดแน่
ครับ
ให้ เอฟ ซี ได้ชื่นใจร่วมสายบุญ SURINTV บอกบุญในทางไหนก็ขอให้มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง เหลือกินเหลือใช้ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดจน เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะ
ครับ
สาธุ
วัดที่เจ็ดนะคะ วัดหนองปรูแป๊บหนึ่ง
ท่านประกอบก็มาแล้ว
หนองปรูโอ้วัดใหญ่มาก
อ่า
สังฆังนามา
สังฆัง
มิ ขอสูงนี้ก่อนนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งเทียนจำนำพรรษา
ซึ่งเทียนจำนำพรรษา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ได้โปรดรับ
ได้โปรดรับ
ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้
เทียนประจำพรรษาเล่มนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันมีบิดามารดา
อันมีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสายโลหิต
ญาติสายโลหิต
มิตรสหาย
มิตรสหาย
และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ยังปรโลกด้วย
ทั้ง
กับทั้งเทพยาทั้งหลาย ทั้งปวง สิ้นกาลนานเทอญอาจจะถวาย
สาธุ
ไม่ใช่ มันที่สอง
ตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภะ ลัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสา วังสสมาสาจอายุตชีวสิทธินุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
เดินทางถวายเทียนพรรษา
ถวายเทียนพรรษา
ไปเรื่อยๆครับเหนื่อยก็พักครับ
เราได้มาแล้ว ห้าวัด
ห้าวัด
ต่อไปจะเป็นวัดที่หก
เหลืออีกห้าวัด ทั้งหมดสิบวัดนะ
วัดซับตะเคอ อ๋อ
ตอนแรกเก้า
เพิ่มมาเป็นสิบวัด
เพิ่มอีกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
นั่น อืมเป็นตัวเลขได้สำคัญ
เรากำลังมุ่งหน้าไปวัดที่หก
วัดที่
วัดซับตะเครานะคะ อยู่อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมา เรา
เพราะว่าเราขับเลยมา
เลี้ยวซ้าย
โอ้ยไปอีก ไปอีก
นี่ไงนี่
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ไปคือวัดซับตะโค
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
อ๋อ
วัดซับตะโค นี่ไง
อ๋อ ถูกแล้วค่ะ
มือมือกล้องอยู่เนี่ยหน่อยโยมทุกกี้นะ
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ทูปะ
ภูปะ
ทีปานิ
ทีปานิ
สัปริวารานิ
สะปริวรานิ
อาสาลหานานิ
อาสารหานานิ
ปฏิของบริวาร
พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย ญาติมิตรทั้งหลายที่
ญาติมิตรทั้งหลาย
ล่วงลับไปแล้วด้วย
ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย
สิ้นกาลนานเทินสาธุ
สิ้นการ
อันนี้ถวายพระเลยถวายพระ
ครับ
ยังจะนึกถึงโย เอ่อ
อันนี้ฝากนะ
ท่านที่เห็นแหละโยมทุกกี้ โยมโจ้โยมทุกกี้ผู้นำบุญมาฝากหลายๆวัด หลายๆที่ถวายตั้งแต่หลายวันมาแล้วที่ผ่านมาพวกนี้เห็นมีในข่าวว่าอีกหลายวัดขออนุโมทนาบุญกุศลอย่างยิ่ง ก็ถือว่า สิ่งที่ได้ร่วมงานกันก็ไม่ลืมแต่ว่าเวลาไม่พอ ก็เลยทำหน้าที่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหลังจะได้อยู่สุขสบายอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความทุกข์ขออนุโมทนารับพรเลย ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพ
ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตอา
สัพพเทวตาสัพพ มานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตอา นุ
นุ
ภาเว
ภาเวนะสทาโสติ
นัสทธาโสติภ
ภ
วันตุเตสิทธิม
วันตุเต
พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณโยมจินทัศน์คุณแก้วบกโจ้คุณโยมตุกกี้เป็นตัวแทนของ สมาคม อัสดินสายบุญ SURINTV ถวายเทียนเจนพรรษา แด่คณะสงฆ์ในพระพุทธศาสนาทราบว่าจำนวนเก้าวัดหลายจังหวัดด้วยกัน
ครับ
ในวันนี้เจริญพรโมทนาสาธุสมาคมอัสดินจังหวัดนครราชสีมา ทองหลวงพี่เปียก สาธุสาธุ
อ่ะคุณแมวจ๋า
แปดพรรษาเก้าพรรษาเนาะ
เอาติดลูก
ปีในพ่อสีโก
ฝากไว้ข้างหลังเลย
ปีนี้ได้สิบเอ็ดรับถวายฝากหลวงพี่ข้างหลังเป็น ที่บวชใหม่
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ฝนตก
ชุ่มฉ่ำตลอดเส้นทาง
พระสงฆ์ต้องจำวัด
ครับ
เลยไปไหน วัด บ้านตะโสนะคะ
เป็นวัดป่า
วัด วัดที่อาจารย์ทาเยท่านอยู่เนาะ วัดตะโสหกรูป
ถวายเทียนถวายเทียน วันนี้เราเดินทางมา วัดนี้นะวัดบ้านตะโสเป็นวัดที่ สี่นะวันนี้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับโครงการถวายเทียนจำนำพรรษา แล้วก็ถวายสังฆทานถวายผ้าอาบน้ำฝนปัจจัยไทยธรรม นะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้เราเดินทางเพื่อถวายเทียนนะแล้วก็ถวายบริวาร นะเป็นจำนวน สิบ วัดนะ ถวายสังฆทานถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์เนี่ยจำนวน กว่า หนึ่งร้อย รูปเลยทีเดียวนะอนุโมทนาสาธุบุญนี้ร่วมกันครับสาธุครับมังพันเต
พุทธปูชายะ
พุทธบูชายะ
วัสสกตัง
วัตตะกัตตัง
ปะทีปะ ที่ก็สมาได้พร้อมกับชาวบ้านเขาเมื่อกี้ก็รู้ พอดีเลยถวายพร้อมกัน ติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตัง
วัจันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันติกายุโก ภวะอภิวาจายโนจัตตารโอธรรม วะขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังบุญทิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิ
ที่ห้าครับ วัดตะเภา อาจารย์คำสิงครับไปไปวัดที่ห้าครับ พระมีทั้งหมดหกรูป ตลอดกาลนาน
สาธุ อนุโมทนาสาธุ
ครับ
เห็นไหมหันหน้ามาหนีเฉย
เจ้ารับพร
ครับ
อันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิ รังอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภลวัตโกวันนวัสันตุตเตจะสาจยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังตุเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ เทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สมาคมอัสดินร่วมกับสายบุญ SURINTV นะคะ ถวายเทียนพรรษา ผ้าอาบน้ำฝนสังฆทานปัจจัยไทยธรรม ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ทั้งหมด เก้า วัด เราไปมาแล้วสองวัดนะคะ ที่ศรีสะเกษ เหลืออีกเจ็ดวัด เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกๆท่านที่ร่วมบุญมา ในครั้งนี้นะคะ